ทักษะเล็กๆน้อยๆแค่นี้คิดจะขังข้าไว้ไม่ให้ออกไปจากที่นี่งั้นหรือ โปรเซเว่นตัวการ์ตูนยมทูตจักรพรรดิปีศาจหนึ่งดาว กรู ความสามารถพิเศษเมื่อโจมตีโดนจะสามารถเพิกเฉยต่อระดับของพลังเป้าหมายและดึงวิญญาณของเป้าหมายออกมาได้โดยตรง
กรุกรู กรู
ช่างกล้านักนะ ใครเป็นคนสั่งเจ้ามา บอกข้ามาเดี๋ยวนี้ ด้วยวิธีนี้ข้าจะปล่อยให้เจ้าได้ตายอย่างสบาย
กรุกรูนี่เป็นครั้งแรกเลยที่ข้ารู้สึกได้ถึงความตายน่ะ
ช่างไร้ประโยชน์จริงๆ ถึงขั้นกลัวจนกลับร่างเดิม อย่างไรก็ตามไม่มีอะไรที่นางทำไม่ได้เลยงั้นนะแม้แต่ดึงวิญญาณออกจากร่างนางก็ยังไม่สิ้นฤทธิ์ น่ารังเกียจ ถึงแม้จะไม่พูดแต่ก็พอเดาได้ เห็นได้ชัดว่านี่เป็นกลิ่นอายของเจ้าเด้อผิง เป็นไปได้ไหม ที่ครั้งนี้เข้ามาที่เผ่าเอลเขาได้วางแผนการจัดการเกมกระดานนี้เป็นพิเศษเอาไว้แล้ว เจ้าทดสอบพวกนางแล้วดึงเข้ามาอยู่ในเกมกระดานนี้ แต่เจ้ากลับดึงข้าเข้าไปด้วยกับพวกนางงั้นหรือ ราชินีผู้นี้คือคนที่คุมเกมกระดานนี้เช่นเดียวกับเจ้าไม่ใช่ตัวหมากบนกระดานนี้ ถ้ารู้อะไรก็รีบๆบอก ไม่งั้นถ้าข้าเอาจริง เจ้าจะตายอย่างน่าอนาถยิ่งกว่านี้ <laughs> ราชินีดูนางสิ นางมีน้ำเสียงที่เกรี้ยวกราดเชียวนะ ลืมมันไปเถอะให้นางออกมาจากที่นี่ให้ได้กันแล้วกัน โฟเอตัวการ์ตูนเขาวงกตจักรพรรดิปีศาจหนึ่งดาว มันคือสิ่งที่กักขังข้าไว้กับที่กันหรือสิ่งที่หมอนั่นทำขึ้น แม้ว่าระดับพลังจะไม่ได้สูง แต่ก็มีเอฟเฟกต์พิเศษที่สามารถเอาชนะศัตรูได้ คนโง่เขลาสองคนงั้นหรือ โฟแมมตัวการ์ตูนราชินีจักรพรรดิปีศาจห้าดาว ข้าพอจะจัดการกับนางได้ โฟคิงตัวการ์ตูนพระราชาจักรพรรดิปีศาจขั้นสูงสุด <laughs> ถ้าอย่างนั้นข้าก็คงจะต้องรบกวนเจ้าแล้ว ข้าจะอยู่ที่นี่เพื่อรอคอยชัยชนะของเจ้านะ องค์ราชินีของข้า เรียกตัวเองว่าราชาต่อหน้าข้าผู้นี้เงินเลย เจ้านะยังไม่มีคุณสมบัติพอหรอกนะ ฆ่านางซะ โฟรเอตัวการ์ตูนกริดจักรพรรดิปีศาจขั้นสูงสุด อยู่นิ่งๆแล้วตายไปซะ เอฟสังหาร โหถ้าไม่เล็บของข้าหักได้ไม่เลวเลยนี่ โห ก็แค่บอลเวทมนต์ เอฟคิติคอล
ดได้ยังไงกัน
บอลเวทมนต์ขยายผล แค่จัดการกับคนเช่นเจ้าบอลเวทมนต์ก็เพียงพอเลย ทักษะมากมายจริงๆ อีกหนึ่งความสามารถพิเศษที่จะชนะศัตรูได้
อ๋อ
โฟนายตัวการ์ตูนไดโนเสาร์จักรพรรดิปีศาจสองดาว นี่คือไพ่สองใบสุดท้ายของนางงั้นหรือใบแรกเป็นทักษะพิเศษในการดูดเวทมนต์ อีกใบก็เป็นทักษะพิเศษในการคืนชีพ โฟรซิกตัวการ์ตูนอควาเรียสจักรพรรดิปีศาจหนึ่งดาว
คิดจะฆ่าข้าด้วยทักษะแบบนี้เหรอจงเตรียมรับผลที่ตามมาได้เลย เจ้าผู้หญิงเย่อหยิ่ง อู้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  อู้ อู้ โอ้โอ้เออเออเออ
Hey, I ain't never giving up.
Yeah, I never give up. I got this, man, I got it. I will not quit.
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องผู้กล้าไร้เทียมทานกับราชินีปีศาจขี้มโน อี พี ที่ หกสิบสอง และ หกสิบสาม แล้วนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ที่มีพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ
Shit, off topic, chronic. I think I motherfucking lost it.
Ooh, like LeBron though, or like Lonzo. Ooh, I'm a baller, yeah, shot caller, yeah. They love me, you can't touch me, nah, can't trust me. I'm too lucky. Look at me, look at you, what you see, what you do. Baby, please think it through, drink it up, enjoy the view. M V P, got my crew, Nike on my shoes. Might be sipping booze, slightly feeling loose. If I want it, then I have it. Got a nice wrist, causing damage, just like I planned it. I'll be damn rich, have a chef in the back, make a sandwich. Oh, she got it all, uh, I just want it all, uh, baby, we could ball, uh, you just gotta fall, uh, I could be your man, and paying for your tan, and I'm your biggest fan, and you said this your jam, yeah, yeah. Oh yeah, I'm living up life like a baller. I'm living like white, like I'm Walter. She always call me, I never call her. Oh yeah, I'm living this life like I roll up in a coupe, up in a Chevy. I'ma hit it in the back if she let me. And take your time, baby, getting ready. I want you looking fine or looking sexy. Yeah, yeah, I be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  turning up. Got no I D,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  but she cute as fuck. So I told her she could kick it, but I said she couldn't touch. Now, all she, all she, all she wants to do is kiss and hug. I could go all day, I'ma do my thing. I'ma stay ballin' like it's my driveway. I'ma go all in, party like Friday. I'ma take this day, turn it to my day. Oh, oh, she love me, sipping bubbly, champagne, cocaine, kiss and hug me. It ain't nothing, dropping money. Okay, all day, getting lucky. Yeah, yeah. Oh yeah, I'm living up life like a baller. I'm living like white, like I'm Walter. She always call me, I never call her. Oh yeah, I'm living this life like a baller. Yeah, you can catch me in the studio, yeah. And you'll hear me on the radio, yeah.
You'll hear me through your stereo, yeah. While I'm looking for my cameo. Yeah, she's texting me, ooh, wanna get at me, ooh. Now she's sexting me, yeah, she's testing me. I just let it be, yeah, I'm a vet, you see. Since I was seventeen, welcome to the team, ooh, ooh, yeah. I deal in bulk like I'm Costco, yeah. I got this shit on lock, though, yeah. Invest my money in my stock, oh, yeah. So I'm growing round the clock, yo. She like that, wanna try that, wanna bite that. She got a nice treat, treat her right, yeah. She sipping white, yeah. We go all night till we see the sunlight, yeah. Yeah. Oh yeah, I'm living up life like a baller. I'm living like white, like I'm Walter. She always call me, I never call her. Oh yeah, I'm living this life like a baller.